สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นของที่ปอยสั่งในวันที่ 12 เดือน 12 ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นของที่ส่งมาเร็วนะคะ ปอยก็เลยเอามาแกะให้ดูกันก่อนค่ะ จะมี 3 ชิ้นนะคะ เป็นของ super 1 บาท แล้วก็อีก 2 ชิ้นจะเป็นของราคาปกติค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากของ super 1 บาทชิ้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นฮูล่าฮูปนะคะ อันนี้ก็ดีค่ะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นะคะ ช่วงนี้น้ำหนักกำลังขึ้นพอดีค่ะ เอามาใช้ออกกำลังกายนะคะ แกะดูด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นฮูล่าฮูปสีเทากับชมพูนะคะ มีข้อมาให้ทั้งหมด 7 ข้อค่ะ เราจะลองต่อดูสักข้อหนึ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะ เวลาต่อก็กดเข้าไปแบบนี้นะคะ ต่อไม่ยากค่ะ ตัวยางก็ดูนุ่มๆ น่าใช้ดีนะคะ สีก็น่ารักค่ะ อันนี้ราคา 1 บาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้ใช้ประโยชน์ด้วยค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของ super 1 บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นเคส iPad นะคะ นี่ค่ะ เป็นเคสของ iPad Pro 11 นิ้วนะคะ ไปสั่งมาเป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียวพาสเทลน่ารักมากเลยนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ ที่ด้านหลังจะเป็นใสๆนะคะ แล้วก็มีรางสำหรับใส่ปากกาด้วยค่ะ ตัวแม่เหล็กอันนี้ก็สามารถพับแล้วก็ตั้งได้นะคะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ก็คุ้มราคามากๆเลยนะคะ ดูสวยน่าใช้มากๆค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นของ super 1 บาทชิ้นสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นหัวปั๊มน้ำนะคะ เอาไว้สำหรับปั๊มน้ำดื่มขึ้นมาจากขวดค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นสายชาร์จนะคะ อันนี้จะเป็นหลอดให้น้ำออกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสายยางค่ะ ก็ดูโอเคนะคะ ใช้สำหรับขวดน้ำอันใหญ่ๆค่ะ แล้วก็ที่เหลืออีก2ชิ้นจะเป็นของราคาปกตินะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสวิตช์สำหรับคีย์บอร์ดนะคะ เป็นสวิตช์ Akko Jelly Blue ค่ะ สีน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ลดราคาเหลือประมาณ300กว่าบาทค่ะ เป็นสวิตช์แบบ tactile นะคะ ตัวกล่องดูสวยมากเลยค่ะ ปอยชอบสวิตช์ของ Akko นะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงมาก แล้วก็คุณภาพดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ45ตัวนะคะ สวิตช์สีสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นสวิตช์ tactile นะคะ กดแล้วก็จะมีจังหวะค่ะ ปกติปอยจะชอบใช้แต่ linear นะคะ คราวนี้ก็เลยลองสั่งแบบ tactile มาลองดูบ้างค่ะ ที่ชอบก็คือสีนะคะ สีสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบตกแต่งคีย์บอร์ดนะคะ ปอยแนะนำเป็นสวิตช์ Akko เลยค่ะ ใช้ดีแล้วก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่ดึงสวิตช์คีย์บอร์ดของ Rama Works นะคะ ปกติปอยใช้ที่ดึงสวิตช์ที่เขาแถมมากับคีย์บอร์ดนะคะ แล้วบางทีก็ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยสั่งเป็นอันนี้มานะคะ อันนี้ราคาสูงนิดนึงค่ะ ประมาณ400บาทนะคะ แต่ว่าวัสดุคุณภาพดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยน่าใช้มากเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับของจากโปร 12 เดือน 12 ที่มาถึงเร็วค่ะ จริงๆปอยมีสั่งไปอีกเยอะเลยนะคะไว้ของมาถึงอีกปอยจะมาแกะให้ดูกันอีกค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ